สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับครูเอ็กซ์เช่นเคยนะครับในวิชาทัศนศิลป์นะครับระดับชั้นป.6 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เด็กๆนำหนังสือนะครับเล่มนี้นะครับดูประกอบควบคู่ไปด้วยนะครับ และอีกหนึ่งเล่มครับก็คือหนังสือแบบฝึกหัดครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับระดับชั้นป.6 ครับผม ในวันนี้นะครับเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับในเรื่องของสีตรงข้ามก็งามได้นะครับ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่องการใช้สีคู่ตรงข้าม ในปริมาณที่ต่างกันนะครับ การใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับในปริมาณที่ต่างกันนะเขาบอกว่าการใช้สีคู่ตรงข้ามในปริมาณที่ต่างกัน ก็คือการใช้สีสีใดสีหนึ่งนะครับมากกว่าอีกสีหนึ่งนั่นเองนะครับ เด็กๆ แล้วมันจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพภาพนั้นมากขึ้นนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ สังเกตว่านะครับภาพมีความแตกต่างกันในเรื่องของการใช้สีโดยชัดเจนนะครับ ก็คือภาพด้านซ้ายนะครับ ภาพแรกนะครับ ใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีเหลืองนะครับ ทั้งสองภาพนี้นะครับ จะให้ความแตกต่างกันในเรื่องของปริมาณของสีนะครับ ภาพต่อมาครับ ภาพด้านซ้ายมือภาพแรกครับ จะเป็นการใช้สีน้ำเงินนะครับ มากกว่าสีส้มนะครับ ส่วนภาพที่2ครับก็คือการใช้สีเหลืองนะครับ มากกว่าสีม่วงนะครับ ภาพต่อมาครับภาพของต้นสนนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เยอะกว่าสีเขียวนะครับ ส่วนภาพต่อมานะครับ ก็คือสีเขียวจะเยอะกว่าสีแดงครับ ซึ่งตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับ ซึ่งการใช้สีคู่ตรงข้ามผสมกันนะครับ ระบายในภาพจะช่วยลดความขัดแย้งของสีทำให้ภาพมีความสวยงามกลมกลืนครับ ดังตัวอย่างภาพต่อไปนี้ครับ ภาพด้านซ้ายนะครับ การใช้สีแดงระบายให้มีน้ำหนักแตกต่างกันนะครับ และก็ใช้สีแดงกับสีเขียวผสมกัน ระบายที่ผมนะครับ และก็กางเกงเพื่อลดความกลมกลืนให้กับภาพนะครับ ส่วนภาพที่2นะครับ การใช้สีแดงนะครับกับสีเขียวนะครับ ผสมกันนะครับ ระบายบางๆ รอบต้นมะเขือเทศ และการใช้สีคู่ตรงข้ามโดยระบายทับกัน เพื่อช่วยลดความขัดแย้งของสีคู่ตรงข้าม อย่างเช่นภาพแรกครับนักเรียน การใช้สีส้มนะครับระบายทับสีน้ำเงิน เพื่อลดความขัดแย้งของคู่สีนะครับ ภาพที่2ครับ การใช้สีม่วงแดงครับและสีเขียวเหลืองระบายทับกัน เพื่อช่วยลดความขัดแย้งของคู่สี เทคนิคนี้นะครับเป็นการใช้สีขาวและสีดำเพื่อช่วยลดความขัดแย้งของสีคู่ตรงข้าม อย่างเช่นภาพที่1นะครับ การใช้สีขาวช่วยลดความขัดแย้งระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงิน ภาพที่2ครับ การใช้สีขาวช่วยลดความขัดแย้งระหว่างสีเขียวกับสีแดง ภาพต่อมาครับคือการใช้สีขาวนะครับช่วยลดความขัดแย้งระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ภาพที่2การใช้สีดำช่วยลดความขัดแย้งระหว่างสีเขียวฟ้ากับสีม่วงแดง สรุปนะครับ การใช้สีคู่ตรงข้ามในปริมาณที่ต่างกัน คือสีใดสีหนึ่งมากกว่าอีกสีหนึ่งจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพมากขึ้นนะครับ และก็ถ้านักเรียนนะครับเข้าใจในเรื่องของการใช้สีคู่ตรงข้าม จะทำให้นักเรียนนะครับเข้าใจในงานทัศนศิลป์หรืองานศิลปะนะครับ สามารถออกแบบโดยเฉพาะชิ้นงานให้มีความโดดเด่นและสะดุดตา อย่างไรก็ดีนะครับ พวกเราก็ต้องนะครับรู้จักในเรื่องของสีคู่ตรงข้ามนะครับ ไม่รู้ว่าลืมกันแล้วหรือยังนะครับ สีคู่ตรงข้ามต่างๆนะครับ ต้องไปจำให้ได้นะครับเด็กๆ โอเคครับ ในท้ายชั่วโมงนี้นะครับครูเอ็กก็มีการบ้านให้พวกเรานะครับทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 16 ถึงหน้าที่ 17 นะครับ ต่อด้วยนะครับ งานที่คุณครูเอ็กเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ จากกำหนดการที่คุณครูเอ็กให้ไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับสร้างสรรค์ผลงานภาพวาดสีคู่ตรงข้ามนะครับ ตามที่นักเรียนชื่นชอบเลยนะครับ ลงในสมุดวาดภาพ หรือกระดาษอื่นๆ ที่เด็กๆสามารถนำมาใช้แทนได้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับคุณครูเอ็กก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีความสุขและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คุณครูเอ็กขอทิ้งท้ายนะครับ ภาพตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับสีคู่ตรงข้ามนะครับ ให้พวกเราดูเพื่อเกิดไอเดียนะครับในการสร้างสรรค์งาน ทัศนศิลป์ในเรื่องของสีคู่ตรงข้ามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีความสุข แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ